ให้ขึ้นไปนั่งอยู่บนชั้น2และโทรศัพท์ตามสมชายซึ่งขับแท็กซี่ ให้มาหาที่บ้านที่ออคิดวิลล่าที่บางเสาธง จากนั้นสมชายยอมรับว่าเป็นคนใช้หมอน กดที่คุณโยชิโนริ จนหมดลมหายใจ ก่อนจะลงมือหั่นหรือชำแหละศพเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทิ้งที่คลองนางทิพย์ ในซอยเอแบคบางนา ต่อมา ลูกสาวของผู้ที่เคยอยู่กินกับพรชนกหรือเพ็ญศรีอีกคนหนึ่งก็คือคุณคาซึโตชิทานากะ มาขอให้ตำรวจอีกโรงพักหนึ่งก็คือบางพลีรื้อคดีขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าอดีตผู้การ สมุทรปราการ เข้ามาดูคดีนี้ด้วยตัวเองไปสอบปากคำผู้ต้องหานะครับพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา ผู้ช่วยผบ.ตร.จนกระทั่งผู้ต้องหาซึ่งก็คือฝ่ายชายอีกเหมือนเดิม นายสมชายแก้วบางยางยอมรับสารภาพ ว่า ไม่ใช่คุณธนากะตกบันไดแต่เป็นการฆาตกรรม โดยนายสมชายเอง หลังจากที่พรชนกล่อหลอกให้มาดื่มกินกัน ที่ อากาธนิตริมถนนบางนาตราดในเขตบางพลีซึ่งเปิดเป็นร้านขายเครื่องมือทางการเกษตรของคุณธนากะ ที่มาลงทุนเปิดให้กับพรชนกเนี่ยนะ แล้วดื่มกินกันเสร็จ พรชนกกับคุณธนากะก็เข้าไปนอนบนชั้นข้างบน ส่วนสมชาย น้องชายของสมชายแล้วก็พ่อของสมชาย ก็นอนอยู่ข้างล่าง กลางดึกสมชายก็ออกมานั่งรอ เมื่อคุณธนากะออกมาจากเข้าห้องน้ำ สมชายก็ขัดขาแล้วก็ผลักตกบันได ตอนไปทำแผนจะเห็นนะครับว่าพอตกลงมาสมชายยังเอาศีรษะคุณธนากะ ขัดเข้าไปในร่องบันไดตรงลูกตั้งนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ กดที่คอ อีกประมาณสัก 10-15 นาที จนคุณธนากะซึ่งขณะนั้นอายุ 57 ปี หมดลมหายใจหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับ เจ้าตัวบอกใช้เท้ากดด้วยนะฮะ หลังจากจับเอาศีรษะไปขัดกับลูกตั้งของบันไดอย่างนี้แหละครับ สองคดีนี้เป็นชาวญี่ปุ่นที่ตกเป็นเหยื่อทั้งคู่ โดยสมชายรับสารภาพทุกประการ แต่พรชนกยังปฏิเสธ ทั้งสองคดีนะครับ มีรายงานจากชุดสืบสวนสอบสวนนะครับว่า ในความเป็นจริงแล้วในคดีนี้ พรชนกน่าจะเป็นผู้บงการนะครับโดยที่ตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนา สม